สวัสดีครับ ทำอะไรกันครับ
กิน
กินอะไรครับ ปิ้งย่าง พูดดิ
หนัง
<laughs> ปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง ชอบ
ชอบ อร่อยไหมล่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย
กินข้าวไปนอน
กินข้าวไปนอน
Ist das nicht drei?
ลองเตาปิ้งใหม่นะคะ วันนี้ลองเตาปิ้งใหม่
นี่ดูดู
ยาวๆเลย ดูอะไรครับ พูดดิ
ชอบกินนะ
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
<laughs>
พาสต้าหมูอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย อร่อย อร่อย ฟักทองจากสวน ซื้อไส้กรอก
Papi, kann ich die Brot jetzt rausnehmen?
มา ขนมปังกระเทียม
Bruni Wurst. มีฟักกุศนะ
อร่อย อร่อย
Aber noch rein das dann.
มีควันขึ้น ภาพก็จะเบลอๆอะไรคะ
Mami. Aber noch nie.
มีอยู่ในตู้นะลูก ไปเอามาไป
Okay.
เวียนนาเรีย มาทานปิ้งย่างด้วยกันครับ โทมัสอร่อยไหม คนเนี้ยหิวมาก ดูดูดูอาการดูอาการดูอาการ ร้อน
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวกินปิ้งย่างก่อนนะคะ บ๊ายบาย